ปฐมภาโค มหาเถระสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนราจะกหัตถาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะสมเนรานันจะกหัตถานันจะยถาสุขังปริพุนชันตุ
สาธุ ครับขอนิมนต์พระคุณเจ้าตัวแทนพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ ลงรับประเคนภัตตาหารตอนนี้เลยครับ และขอเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพทุกท่านได้ ร่วมประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้า ครับ วันนี้มีคณะคุณแม่สมศรีโลกิติคุณ คุณแม่รัชนีจากบ้านท่ามะแกง คณะ ศรัทธา ยมลุงมหาจรูนจันทมาลัย แล้วก็คณะลุงศักดิ์ปยุ้ยจากเสน่ห์ชายน้ำคณะศิษยานุศิษย์ใน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร คณะท่าตอนชมจันทร์ได้เดินทางมา ถวายภัตตาหารแล้วก็คณะพี่น้องศรัทธาบ้านปอกปายาง ขอเมตตาครูบาอาจารย์อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สา ธุสา ธุสาธุ อนุโมทามิ ครับ วันนี้เป็น ศรัทธาพิเศษหลวงพ่อสมัยพร้อมคณะพระคุณเจ้า คณะญาติธรรม ถวาย ทุเรียนเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ทายกทายิกา วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมร่วมอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สองหมื่น บาท ถวาย อยากถวายของแปลก อยากถวายของแปลกสำหรับหมู่คณะพระคุณเจ้าที่เดินทางมาถือว่าพวกเรามาต้อนรับหมู่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมา ท่านยังถามว่า อินเดียทุเรียนเป็นยังไง ท่านไม่รู้จักทุเรียน คุยไปคุยมาอ๋ออินเดียทุเรียนนี่ยางมันเยอะโอ้อย่างนั้นไม่อร่อยหลวงพ่อ ต้องเป็นอินเดียไทย ทุเรียนอินเดียนี่ขึ้นอยู่หลังกุฏิผมนะครับ ก็อร่อยดีแต่ยางมันเยอะไปหน่อยนึงบ้านผมเรียกมนุนครับ ทุเรียนอินเดียครับก็อยากจะนำเสนอช่วงฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทุเรียนก็เลยว่าปรารภหลวงพ่อสมัยพร้อมทั้งคณะสงฆ์ญาติธรรม เริ่มต้น ถวายทุเรียนแล้วก็ ดูว่าถ้า ปัจจัย หนึ่งหมื่น บาทนี่ได้หนึ่งร้อยกิโล ท่านก็เลยปรึกษาญาติโยมพุทธบริษัท ทายกทายิกาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเรามาถวายของแปลกอีกสักรอบเถอะ ก็เลยรวมกันเป็นสองร้อยกิโลเผื่อว่าหมู่ครูบาอาจารย์จะได้เพียงพอกัน ยังไงซะเมื่อครูบาอาจารย์พิจารณาทุเรียนแล้วก็ให้นึกถึงหน้าไพโรจน์ไว้นะครับไพโรจน์เป็นคนตักรูปสุดท้าย เมตตาไพโรจน์ตัวน้อยๆด้วยนะครับผม ครับแล้วก็ขอเมตตาครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้คณะครูบาอาจารย์อินเดียนะครับช่วยชี้ให้ท่านเอ่อ เอามังคุดมาด้วยครับผม เผื่อว่า เกิดอาการร้อนในจะได้ลำบากยาเขียวตาใบห่อนะครับ ฉะนั้นขอ ถวายอนุโมทนาครูบาอาจารย์ด้วยและใจหนึ่งอันนี้ใจผม อยากจะให้หมู่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติด้วยความเต็มใจ ไม่อยากให้เป็นปริโภทว่าต้องร่วมปัจจัยต้องบอกบุญต้องหาปัจจัยครับ ฉะนั้น อยากจะสิ่งเดียวที่ผมอยากจะได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติคืออยากจะเห็นสภาวะดีๆในการปฏิบัติสมาธิตามคำสอนหลวงพ่ออย่าต้องเป็นภาระที่จะต้อง มีศรัทธามีอยากจะช่วยเหลือกับผมกับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปแต่ว่าไม่อยากจะต้องให้เป็นภาระได้ไปบอกบุญได้ไปเป็นภาระในการเพิ่มภาระครูบาอาจารย์นอกจากการประพฤติปฏิบัติฉะนั้น ด้วยสถาบันพลังจิตานุภาพกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโรถวายการอุปถัมภ์บำรุงมาวันละ หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วโดยประการหนึ่งประการที่สองก็มีคณะศรัทธาทายกทายิการ่วมบุญกันมาจึงไม่อยากจะให้ครูบาอาจารย์ต้องมาเป็นกังวลเป็นปริโภทในการประพฤติปฏิบัติสิ่งเดียวที่อยากจะได้ใน สี่สิบเก้า วันคือขอเมตตาครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างเต็มภาคภูมิเพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้มีกำลังจิตมีกำลังใจนำสภาวะดีๆอย่างนี้ไปบอกไปสอนไปแนะนำผู้ประพฤติปฏิบัติในอนาคตต่อไปฉะนั้นสิ่งเดียวที่อยากจะขอเมตตาครูบาอาจารย์ก็คือปฏิบัติอย่างเต็มกำลังเถอะครับส่วนปริโภทอย่างอื่นในเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องภัตตาหารขอเป็นภาระพวกกับผมได้เป็นผู้ดูแลถวายอุปถัมภ์อุปถากแล้วก็ขอได้เป็นภาระทายกทายิกาออกตนศรัทธาคณะศิษย์ในหลวงพ่อวิริยังคณะศรัทธาพี่น้องชาวท่าตอนชาวแม่อายชาวเชียงใหม่เชียงรายได้เป็นผู้ได้ถวายอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์อย่างเต็มกำลังฉะนั้น ขอครูบาอาจารย์ได้ตัดปริโภทเรื่องการบอกบุญเพื่อจะทำนุบำรุงหมู่คณะครับเพื่ออยากจะให้เห็นครูบาอาจารย์ได้เอาใจมาอยู่กับคำบริกรรมอยู่กับการทำสมาธิภาวนาได้อย่างเต็มกำลังความสามารถอันกลับขอบพระคุณไว้ก่อนครูบาอาจารย์ที่ บอกบุญมาแล้วแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่กำลังวางแผนกับผมขอเมตตาว่าวางแผนว่าฉันจะเดินจงกรมยังไงให้ดีที่สุดก็พอครับส่วนเรื่องอื่นอย่าเป็นกังวลกับผมขอให้ผมได้กังวลคนเดียวก็พอ <laughs> ไม่อยากให้ครูบาอาจารย์ได้กังวลด้วยครับผมกับขอบพระคุณครับการนี้ขออนุโมทนาคณะกรรมการสถาบันพลังจิตานุภาพมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่ได้ถวายอุปถัมภ์บำรุงดูแลครูบาอาจารย์ตลอดหลักสูตรวันละ หนึ่งหมื่น บาทครับที่กล้าประกาศเพราะโอนมาแล้ว ครับจำปัจจัย สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับอยู่ในที่อันสมควรเรียบร้อยครับฉะนั้นก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขออนุโมทนาคุณแม่พันงามมูลจำปา ทำบุญภัตตาหารอุทิศส่วนกุศลถึงเจ้ากรรมนายเวรครับแล้วก็คณะศรัทธาผู้ร่วมถวายน้ำสิงยี่สิบห้าโหลมีคุณทรงวัน ศรีคำมา ศรีคำมากกวิน สองร้อยบาทนางหลงไหมทองสองร้อยบาทนางแสงระวีพันมั่นนุชหนึ่งร้อยบาทนางสุการดาจากแม่สลองหนึ่งร้อยบาท คุณแม่สุรีทวีอภิรดีแก้วหนึ่งร้อยบาทครับศรัทธาคุณทวินคุณทานทิพย์ชัยมณีร่วมทำบุญภัตตาหาร หนึ่งพัน บาทศรัทธาคุณอนนบศรีแปดริ้วร่วมทำบุญภัตตาหาร หนึ่งพัน บาทศรัทธายมลุงมหาจรูนคุณสุชาตาคุณจุธาพัฒน์นายภูริวัฒน์จันทมาลัยร่วมบุญภัตตาหาร สองพัน บาทน้ำสิงยี่สิบห้าโหลครับแล้วก็ขออนุโมทนากับ เจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพลพระสงฆ์จากไทยอินเดียเวียดนามโรมาเนียและเยอรมนี จำนวนจริงๆพระคุณเจ้าทั้งหมดในวัดไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดรูป บวกพวกผมอีกสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดรูปแล้วก็แม่ชีสองท่านสามเณรสองรูปรวมแล้วทั้งหมดเป็น คณะผู้ปฏิบัติอยู่ในวัดตอนนี้มีอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านยี่สิบสองรูปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองรูปในนามสาขาสามร้อยสิบสองวัดป่ากาญจนาภิเษก อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นโดยท่านอาจารย์ทัศนีแก้วศรีหนึ่งร้อยบาทท่านอาจารย์กันพิชาสุดจันโทห้าร้อยบาทคุณเอื้องบุษบาชำนาญพลห้าร้อยบาทคุณประสาทปทุมพรห้าร้อยบาทท่านอาจารย์เยาวลักษณ์เต็งเจริญกุล สามพัน บาทท่านอาจารย์ชัยยะท่านอาจารย์ราณีแสงจำนวนห้าร้อยบาทจากสาขาเจ็ดสิบแปดครับท่านอาจารย์มาลินีพิสุทธิโกศล หนึ่งพัน บาทท่านอาจารย์บัวภาทรงคาศรีห้าร้อยบาทท่านอาจารย์ระพีพันธ์ปริปุณณะสามร้อยบาทลูกหลานคุณย่าสมบูรณ์คุณปู่ชวลิตทิพย์สุนทร หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณปราณีวโรพัฒน์ห้าร้อยบาทคุณกันทิมาภาลีสามร้อยบาท ครับ แล้วก็ คณะท่านนายอำเภอชัยยันอยู่สวัสดิ์ร่วมบุญภัตตาหาร หกพัน บาทโดยฝากกับยมปายุ้ย ฝากกับยมปายุ้ยรวมลุงศักดิ์เพื่อทำภัตตาหารมาถวายครับแล้วก็คุณสุภาสุภราพรพรหมลักขโนห้าร้อยบาทท่านอาจารย์ เพียงเพ็ญสารวัตรห้าร้อยบาทนายณัฐพิพัฒน์วโรพัฒน์สามร้อยบาทท่านอาจารย์สุวรรณาเนียมสดิตสี่ร้อยบาทจากสาขาเจ็ดสิบแปดโอนเข้าบัญชีแล้วท่านอาจารย์กิติยาตั้งพุนผลวณิช ห้าร้อยบาทจากสาขาแปดสิบเก้า แล้วก็ ทั้งหมด เป็นปัจจัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเพื่อถวายงานการสอนสมาธิโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมครับคุณวันธนีเรืองทรัพย์ถวายปัจจัย ห้าร้อยบาทคุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณกิติบรรพชา ข้าวสารเป็นหกกระสอบจากสามกระสอบครับเป็นแล้วก็ถวายปัจจัย เป็นปัจจัยสองร้อยหกสิบแปดบาทคุณยศวีปินดศรีวัฒน์แปดสิบแปดบาทคุณจินฉิมเรืองคุณจิรวัฒน์หนูเล็กท่านอาจารย์วรัชยาฉิมเรืองพร้อมครอบครัวถวายข้าวสารสองกระสอบเป็นปัจจัย สามพัน บาทพระอาจารย์หลวงพ่อประเสริฐธีระปัญโยคุณชินทัศน์คุณอรพักขาและญาติมิตรถวายปัจจัยสี่ร้อยบาทคุณสุภาพรศรีหาเลิศสองร้อยบาทคุณนีรนุชศรีสารคามสองร้อยบาทคุณกนกวรรณหิตราวัฒน์สามร้อยสามสิบสามบาทคุณธนสินภาวะหารสองร้อยบาทคุณวันนีนายจักรพล ไทยพาณิชย์ร่วมปัจจัย สองพันห้าร้อย บาท คุณ อินทิระรัตน์วงตะวันพร้อมครอบครัว สองพัน บาทคุณสุวลัยเมืองเจริญพร้อมครอบครัวทำบุญ
ไม่ถึงแน่นอน
อ๋อไม่ถึง กราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับผมสาธุครับ
ถวายเลย
ขอบพระคุณครับผม
ไม่ถึงแน่นอน
ขอบพระคุณครับผม คุณสุวลัยเมืองเจริญพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทคุณบารมีสมาธิปัญญาสองร้อยบาทคุณสุริโสรส อยู่พิรัตพัฒน์หนึ่งร้อยบาทนางสาววารุณีตันติวงศ์หนึ่งหมื่นบาทท่านพระอาจารย์เอกวี มหายาโน ศรีสภกิจนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญกับคณะสงฆ์ในนาม ผู้เสียชีวิตตึกสตงอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตในตึกสตงหนึ่งหมื่นบาทครับ นางณภัทรนันท์วงชัยสิริสองร้อยบาทท่านพระอาจารย์วีรศักดิ์ศรีเพชรจากวัดป่าศรีสำราญศรีสะเกษสายพระประกรณ์กิจครับ หนึ่งพัน บาทท่านหลวงพ่อสรานมังคละโยธา โอนเข้ามูลนิธิ สามหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท คุณจุธาทิพย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นางสาวเกตชรี หนึ่งพัน บาท นางสาวนงรัก นางนงรัก สองร้อย บาท ท่านอาจารย์สมหมายสูงสุด ห้าร้อย บาท แล้วก็โอนเข้าบัญชีร่วมภัตตาหารคุรุสาสมาธิ โดยคุณเบญจพรหวังเจริญสุข ห้าร้อย บาท คุณสัญชัย คุณวรไทยวิชัยลักษณ์ หนึ่งร้อย บาท คุณทิติการปิยะเสรีพัฒน์ หนึ่งร้อย บาท คุณภัทรินโสภานิช สามร้อย บาท แล้วก็วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถาบันพลังจิตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบสี่ วัดบ้านจ้อง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยหลวงพ่อพระครูวิชาญสุตตโสภสุตตสุนทร ร่วมถวายปัจจัยเป็นเจ้าภาพภัตตาหารวันที่ สาม มิถุนายนเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่น บาทครับ ท่านอาจารย์ชาญวิทย์ คุณทิพวรรณเมธาชัยวุฒิ ถวายข้าวสาร สิบ กระสอบเป็นปัจจัย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ศรัทธาคุณธนิยา ทัศนกุลพันธ์ ห้าร้อย บาท ท่านอาจารย์สุนี เสนีศรีสันติ สามร้อย บาท คุณวันนี นายจักรพลไทยพาณิชย์ สองพันห้าร้อย บาท คุณอินทิรัตน์ วงตะวันพร้อมครอบครัว สองพัน บาท คุณสุวลัยเมืองเจริญพร้อมครอบครัว ห้าร้อย บาท คุณประเทือง คุณไหไคุณประเทือง คุณหทัยทิพย์หอมหวน บริษัททิพย์เจริญคอนกรีต บริษัทศรีเจริญสังฆหลังคาเหล็กจากอุดรธานี ร่วมปัจจัยภัตตาหาร หนึ่งพัน บาท คุณศรีประภาชินประเสริฐศักดิ์ คุณวรีระ สุธีโสพล คุณขวัญชนก ธนวิชบูรณ์ สามพัน บาท คุณอรพิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และคุณหยาดเถียนชานาถเป็นปัจจัย หนึ่งพัน บาท ร่วมภัตตาหารดูแลพระคุณเจ้าที่กำลังประพฤติปฏิบัติ อบรมหลักสูตรคุรุสาสมาธิ ตามแนวทางคำสอนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาสาธุการในทุกท่านเจ้าภาพครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ได้ยิน <coughs> บางท่านบางคนว่า นั่งสมาธิไม่จำเป็น ท่านว่านั่งสมาธิไม่จำเป็น แค่แค่เพียงรู้ อารมณ์ในแต่ละ ในแต่ละลมหายใจหรือรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลาที่จะเข้ามาเท่านั้นก็พอ จริงๆมันไม่พอนะครับ จริงๆมันไม่พอ ปัจจุบันนี้เราทำสมาธิกันนะ เราจะชอบบอกว่าวิธีนี้ตัดลัดสั้นง่าย วิธีนี้บรรลุธรรมเร็วเห็นเร็ว ถ้าเร็วได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าคงไม่ลองตั้งหกปี วันหนึ่งนึกถึง มีนิทานจากฝั่งทิเบตท่านมิราเลปะกับท่านมาราปะ ท่านอาจารย์มาราปะนี่เป็นเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ของท่านมิราเลปะ ท่านมิราเลปะนั่งสมาธินาน แล้วมันก็ยังไม่สำเร็จสักที ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามก็พยายามถามตัวเอง วันหนึ่งท่านอาจารย์เดินผ่านมาถามอาจารย์ครับ ผมนั่งสมาธินานแล้วเมื่อไหร่จะบรรลุสักที ท่านอาจารย์ขอขอขออภัยนะครับท่านอาจารย์มิลาเลปะก็เลยถลกสบงข้างหลังขึ้น ให้ลูกศิษย์ดู ขอโทษครับท่านบอกว่ามึงเห็นตูดกูไหม เห็นครับอาจารย์มึงเห็นมันแตกไหมเห็นครับอาจารย์ถ้ามันง่ายอย่างนั้นตูดกูคงไม่แตกท่านว่าอย่างนี้ครับ โอ้ บ้านเรานี่ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวออกข่าวครับผม แต่ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าโบราณท่านทำกันอย่างนั้นจริงๆครับถ้ามันง่ายอย่างนั้นตูดกูคงไม่แตกอาจารย์ท่านว่าฉะนั้นเหมือนกันครับครูบาอาจารย์นึกถึงคำพูดสมเด็จเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่านว่าสมาธินะมีสองอย่างคือสมาธิโดยธรรมชาติกับสมาธิที่สร้างขึ้น สมาธิที่เราจับจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะทำงานขอขออภัยโยมบางท่านเนี่ยถัก knitting เขียนหนังสือหรือว่าทำงานจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหลวงพ่อยังเหมาสิ่งนี้ว่าสมาธิโดยธรรมชาตินะครับ สมาธิกับด้วยการนอนหลับท่านก็เรียกว่าสมาธิธรรมชาติแต่สมาธิที่เรามานั่งเดินนั่งสมาธิมาเดินจงกรมท่านเรียกว่าสมาธิโดยการสร้างขึ้น หลวงพ่อให้พวกเราสร้างขึ้นให้เป็นหลักธรรมชาติก็มีได้แต่ให้ทำสมาธิอย่างเป็นหลักด้วยการจงใจ ขณะที่เราปิดอายตนะหลับตาลงไม่สนใจหูตาจมูกลิ้นกายแล้วให้ใจปรากฏอย่างเดียวนะแล้วจับจดจ้องอยู่กับสิ่งที่ใจมันสัมผัสรับรู้ขนาดนั้นเรายังคุมมันยากเลย เรายังกรองอารมณ์ด้วยความยากๆเลยนี่มาลืมตาแล้วก็ใช้หูใช้จมูกใช้ลิ้นใช้กายใช้ใจปล่อยออกไปอย่างนั้นรู้ได้เห็นได้แต่ถ้ากำลังจิตหรือพลังจิตหรือกำลังใจมันไม่ถึงเราจะสู้กับกระแสของอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้ฉะนั้นการเดินจงกรมทำสมาธินั่งสมาธิอย่างที่ครูบาอาจารย์พาพวกเราทำคือการทำเสริมกำลังให้หัวใจเรียกว่าพลังจิตเพื่อจะลืมตาแล้วต่อสู้กับกระแสของอารมณ์เราสร้างกำลังก่อนแล้วเราค่อยลืมตาขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับกระแสของอารมณ์ทำสองอย่างพร้อมกันอย่างนั้นกำลังใจมันจะได้มีเพื่อจะต่อสู้ได้แต่ถ้าเราไม่ยอมรวมจิตเลยไม่ยอมให้มันอยู่ในสภาวะของความเป็นอารมณ์เดียวที่เรียกว่าเอกัคคตาจิตเลยพอมันเข้ามาทางตาเราก็เผลอไปทางตาเข้ามาทางหูเราก็เผลอไปทางหูฉะนั้นที่เรามากดหัวใจข่มใจเราทำสมาธิอยู่อย่างเนี้ยคือการเสริมกำลังใจเพิ่มกำลังจิตให้ตัวเองให้จิตมันมีกำลังเพื่อจะต่อสู้กับกระแสของอารมณ์ที่ท่านว่าสมาธิกับการควบคุมอารมณ์อย่างนั้นครับถวายกำลังใจครูบาอาจารย์ในการต่อสู้กับกระแสของอารมณ์ของพวกเราในแต่ละวันครับแล้วก็ขออนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพที่มาเป็น กำลังกายมาเป็นกำลังใจสำคัญคือมาตัดปริโภทคือความห่วงใยออกจากหัวใจของครูบาอาจารย์ด้วยเรื่องการขบฉันด้วยด้วยเรื่อง การดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยแม้ท่านเหล่านั้นที่มาดูแลความถวายความอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ในแต่ละวันก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอานิสงส์ต่อการประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์ทุกๆรูปด้วยครับลำดับนี้ขอเมตตาครูบาอาจารย์ได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับ เพื่อสาธยายสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับสืบไปครับ รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติ
สาครังเอวะเม
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนาราโสยะธามณิโชติระโส
ยะถา
สัมบิติโยวิวัจจันตุ สัมปะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีขายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันตุสัมปะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีขายุโกภวะสัมบิติโยวิวัจจันตุสัมปะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ภาลังกาเลดาดันติสปัญญาวาทัญโยเวตมัจจรากาเลนะดินนังอริเยโสอุชุภูเตสุตาดิสุเวปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติดักขินาเยตัทธาอนุโมดันติเวยาวัจจังกรนติวานาเตนาดากินาโอนาเตปิปุญญัสสบากิโน ตัสสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหพลังปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิทาหนติปาเนนันติโหตุสับบังสุมังกรัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาพุทธานุบาเวนาโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสับบังสุมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบาธัมมานุบาเวนาโสทิโหนตุ
นิรันตรัง
โหตุสับบังสุมังการังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบาสังฆานุบาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิ
เสวามิ
เนวดวายนามาทายนามันดนายนาวิบุสนายายาวาเดวาอิมาสกายาสักดิติยายาปนาย
ยาวิหิ
สุปารติยาพระมจริยานุกาหายาอิติปุรานันจเวดานังบริหังคามิ
นาวัน
จเวดานังนาอุปาเดสามิยาตราจเมบาวิสติอนาวัจตาจพัง
สุวิหาร
โรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ